สวัสดีครับ เอออากาศดีเนาะ ตั้งด่าน เดี๋ยวขอลงด่านแป๊บนึง
ครับผม
เออ อากาศดีน่าตั้งน่าตั้ง ลงแป๊บเดียวลงดูกัน ขอชื่นชมหน่อย เออ
จดแล้วนะคะ
ขอชื่นชมหน่อย เอา เอาแล้วทำไมเดินหนีล่ะเดินหนีดิ เดินหนีทำไม ครับอาแชร์ไป โอ้อากาศดีอะครับ โอ้โอ้โอ้ไม่ทัน อ่าอากาศดีอากาศดี ตู้ยามหกสี่หนึ่งปราสาทปราสาท หกสี่หนึ่งปราสาท หกสี่หนึ่งปราสาท ตู้ยามหกสี่หนึ่ง อ่าอ่าอ่าไล่แล้วไปไป หกสี่หนึ่ง นะครับ บรรยากาศดีนะครับ
อ่า
จุดบันทึกจับกลุ่มและบันทึกข้อมูลนะครับสภ.ปราสาท
เชิญครับ นั่งก่อนครับล้างไม้ล้างมือก่อนนะครับ รับแจ้งอะไรมาครับ
ร้อยหนึ่ง
รถยี่ห้ออะไรครับ
อีซูซุ
อีซูซุทะเบียนอะไรครับ
หนึ่งขอไข่วอแหวนเก้าแปดสองสาม
เก้าแปดสองสาม ป้ายจังหวัดอะไรครับ
เจ้าหน้าที่นะครับ สภ.ปราสาทตู้ยามหกสี่หกสี่หนึ่งครับ ครับร้อยตำรวจร้อยตำรวจเอกวีรศักดิ์ปฐมชาตินะครับ นะ ท่านผู้กำกับสภ.ปราสาทนะครับ ในเรื่องของการตั้งด่าน นะ จริงๆอ่ะนะทำตามระเบียบขั้นตอนกฎหมายไปเลยขับรถมาก็เจอผู้กระทำผิดก็เขียนใบสั่งให้เขาไปเลยคนโบกรถอ่ะ นะไม่ใช่ว่าให้ไปนั่งเขียนอยู่บนโต๊ะ เจ้าหน้าที่ต้องไปจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปมันยิ่งสุ่มเสี่ยงต่อเรื่องโรคนะโควิด นะครับโรคระบาดอีกเยอะแยะมากมาย นะครับก็คือการปฏิบัติงานน่ะมันสุ่มเสี่ยงมากกว่า มากกว่าประชาชนทำผิดอีกผมจะบอกให้ เพราะอะไรครับเพราะว่าโดยระเบียบโดยระเบียบของกฎหมายอ่ะนะโดยระเบียบของกฎหมายนะครับ เอ่อของการ เจอพบหากพบเจอผู้กระทำผิดนะครับต้อง ก็เขียนใบสั่งไปเลยครับนะไม่ถึงว่าโบกจอดข้างทางแล้วก็เขียนใบสั่งไม่ต้องให้ประชาชนลงจากรถนะครับ นะครับไม่ต้องให้ประชาชนลงจากรถ นะแต่เนี่ยครับ แล้วช่วงเย็นเนี่ยรถเยอะแล้วมาตั้งด่าน นะเพราะเมื่อเช้าจะฝนตกไง เห็นไหมครับ ถนนเส้นทางหลักนะครับ เออตามรัฐธรรมนูญนะครับเอ่อรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่า เขาเรียกอะไร ประชาชนมีอิสรภาพสิทธิเสรีภาพในการ เดินทางนะครับ สิทธิเสรีภาพในการเดินทางแต่ด่านสภ.ปราสาทเนี่ยนะครับตู้ยามหกสี่หนึ่งเนี่ยตั้ง นะตั้งด่านเอา เครื่องกีดขวางการจราจรนะครับ นะแทบทุกวันนะครับ ประชาชนก็เดือดร้อนแล้วก็เนี่ยครับโบกรถไม่รู้ตรวจอะไรใบขับขี่เนี่ยเขาให้ถึงสิ้นเดือนอ่าสิ้น สิ้นเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ ใบขับขี่อ่ะ ใบขับขี่นะครับ นะที่ ขาดอายุเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ได้ถึงหกสี่นะครับ แล้วการตรวจอะไรป้ายภาษีป้ายวงกลมนะตัวนี้ผมว่าไม่รู้นะ หน้าที่โดยตรงน่าจะเป็นขนส่งนะ นะครับ ใบขับขี่ที่หมดอายุนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งว่า มีคำสั่งว่า ให้อารมณ์มารวยหรือไม่ไม่จับปรับอ่ะไม่ใช่แค่อารมณ์มารวยเป็นคำสั่งว่าให้ผ่อนปรนเลยจับปรับเรื่องใบขี่หมด หมดอายุนะครับ ถึงเดือนธันวาคมนะครับเพราะว่าขนส่งเพิ่งเปิดนะขนส่งเพิ่งเปิดแล้วทีนี้มันมีการค้างกันต่ออายุกัน เยอะนะครับทางขนส่งก็เลยขอความร่วมมือสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งนะครับ ผมจำเลขที่ไม่ได้ มีคำสั่งว่า ให้ผ่อนปรนนะครับการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับใบขับขี่นะ นะครับ เกี่ยวกับใบขับขี่ นะครับ นะ นะครับ ผู้กำกับสภ.ปราสาทนะครับท่าน พันตำรวจเอก นะครับ น่าจะ วีรชัยมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ผมมามาเจอท่านวันนั้นที่มาควบคุมด่าน นะครับ ถนนก็แคบกรวยก็ว่าง นะครับ นะถนนก็แคบกรวยก็ว่าง นะครับ อันตราย เออ แดดร่มลมตกนะครับ แดดร่มลมตกนะระยะนี้นะอากาศเย็น นะครับผมขอเอ่อใบเสร็จค่าปรับจราจรนะครับ ไปแล้วท่านบอกว่ายินดีที่จะให้อะไร ให้ตรวจสอบเหรอ นะบอกว่า เอ่อ ขอชื่นชมว่าเออดีแล้วเป็นประชาชนนะช่วยกันเป็นหูเป็นตาตรวจสอบ นะครับ นะผมขอไป น่าจะ ครบเดือนแล้วมั้ง นะครบเดือนแล้ว นะครับ ท่านก็ยังไม่ให้คำตอบเลยนะ ยังไม่ส่งให้ผมเลย สุ่มเสี่ยงมากครับ นะสุ่มเสี่ยงมาก นะมาแล้วอยู่ข้างหลัง ไปปฏิบัติงานฮะ นะ เนี่ย ท่านเรียกเข้าแถวแล้ว คือมันมีคำสั่งล่าสุดนะคำสั่งล่าสุดนะครับจาก ผบ.ตร.นะครับเรื่องเกี่ยวกับการตั้งด่านให้กวดขันวินัยจราจร ให้กวดขันวินัยจราจรประชาชนในช่วงนี้หนึ่งถึงสิบห้านะครับนะเดี๋ยวผมดูคำสั่งก่อน อืม นะ แต่ละสภ.ก็ นะครับรับนโยบายนะครับ นะ รับนโยบาย โดยการที่ตั้งด่าน นะครับ ท่านผู้กำกับ ท่านผู้กำกับมาเอง นะครับ ตำรวจออกกฎปฏิบัติหน้าที่หรือบังคับทำยอด หนังสือคำสั่งสภ.ท่าฉัตรชัยนะครับอันนี้ นะครับ นะ เกิดชั่วโมงเร่งด่วนอะไรฮะมาตั้งด่านแดดร่มลมตกครับ นะ ประชาชนก็ลำบากเดือดร้อนนะ ตำรวจก็มาตั้งด่าน นะครับ กวดขันวินัยจราจร นะตรวจสอบดูภาษีนะครับพวกภาษีขาดประชาชนช่วงนี้ก็ลำบาก น้ำมันก็แพง ค่าครองชีพก็สูง นะครับ เราไม่สนับสนุนให้ผู้ใดกระทำผิดกฎหมายนะครับ นะไม่สนับสนุน นะครับแต่กฎหมายระบุโทษนะครับ ในช่วงวิกฤตนะของประเทศเนี่ยมันก็ต้องใช้ดุลพินิจ ใช่ไหมครับ ใช้ดุลพินิจใช้ แนวทางอ่ะนะครับ ผมว่าไม่ใช่ว่าจะมุ่งแต่จับปรับอย่างเดียว นะแล้วก็ประเภทแบบว่าเจอผู้กระทำผิดแล้วเรียกให้ไปเขียนอยู่โต๊ะนะผมว่ามันมันไม่ถูกระเบียบอ่ะ นะที่ผมดูคำสั่งดูระเบียบการตั้งจุดตรวจแล้วมันไม่ใช่ฮะพบพบเห็นผู้กระทำผิดจราจรน่ะ นะประชาชนลงไปเสี่ยงโควิดมากผมบอกได้เลย ตำรวจก็เสี่ยงประชาชนก็เสี่ยงไม่รู้มาจากไหนมั่งเดินทางอะครับ ต้องลงมาจากรถแล้วก็ต้องจอดรถ นะครับจอดรถลงจากรถไปที่โต๊ะ นะครับ มีโอกาสเสี่ยงสัมผัส เขียนใบทรงใบสั่ง เฮ้อ สุดยอด นะ จุดตรวจตู้ยามหกสี่หนึ่งนี้นะครับก็เป็นเขาเรียกอะไร เอ่อขึ้นชื่อลือชาในเส้นสองสี่มากๆนะครับ ขึ้นชื่อลือชามากเส้นสองสี่ นะครับ นะช่วงนี้เวลาก็ประมาณสี่โมงสี่โมงเย็นสี่ห้าโมงเย็น จะห้าโมงเย็นเพราะเมื่อเช้าฝนตก นะครับ รถก็เยอะนะ เนี่ยชมบรรยากาศนะครับ นะด่านช่วงเย็นๆ นะ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะคุยกับท่านหน่อย นะครับ ท่านมาควบคุม นี่อีก เจ้าหน้าที่จราจร ดูครับ เห็นไหมตั้งด่านอยู่นู่นก็มากันยืนอยู่นี่ โอ้ ลำบากเด้อประชาชน นะครับ ลำบากลำบากลำบาก นะน่าจะเป็นนโยบายหลัก หรือเปล่านะฮะ นโยบายหลักในการตั้งจุด จุดตรวจ จราจร อืม ครับ คือถ้าทำให้ถูกกฎหมายนะตามที่กฎหมายให้อำนาจถูกระเบียบนะมันก็ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ขอดูใบขับขี่ นะ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติ อย่างเคร่งครัดนะครับ นะกล้องที่ ที่จุดตรวจก็ไม่มีนะครับ นะท่านสุวัฒน์แจ้งโยสุขว่าการตั้งด่านต้องมีกล้องด้วยนะกล้องหมายถึงว่ากล้องที่ เอ่อหน้าที่เรียกรถนะครับ นะ ตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับขออนุญาต ดูบัตรประชาชนหน่อยครับ แล้วดูบัตรประชาชนครับ ครับ
ขอดูตรวจบัตรประชาชน ตรวจใบขับขี่ ครับ
ไอ้ ผมไป ส่งไปที่บุรีรัมย์ มีทุกคนไหมครับ
กลัวต่างด้าวอะไรอะลักลอบเข้าเมืองนะครับ นะประมาณนั้นผู้กำกับเคยเคยบอกผมอยู่นะ นะครับเป็นจุดตรวจโควิด นะ แต่จับปรับจราจร ครับ เออประชาชน ต้องรับใช้ประชาชน ตำรวจต้องรับใช้ประชาชนนะพี่น้องครับ นะ ผมขอเอ่อ ขอเรื่องสำเนาค่าปรับจราจรนะครับตู้ยามนี้นะฮะเพราะว่านะครับตั้งบ่อยนะครับตั้งบ่อยแล้วก็ เขาเรียกอะไร ตั้งบ่อยด้วย นะแล้วก็ มีประชาชนว่ามีการตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับด้วยต่างๆนะครับก็เลยอยากจะทราบนะ อยากจะทราบ ว่าได้นำส่งนะครับตามระเบียบหรือไม่นะครับ แต่ ตอนนี้หนังสือเกือบ ครึ่งเดือนแล้วก็ยังไม่ ยังไม่แจ้งรายละเอียดมานะครับสภ.ตู้ยามหกสี่หนึ่งครับ นะตั้งช่วงเวลาดีมากเลยแดดร่มลมตกครับ ช่วงเวลานี้น่าตั้งมาก <laughs> เอ๊ะท่านนี้น่าจะเป็นร้อยตำรวจเอก ร้อยตำรวจเอกนะ แต่น่าจะเป็นไม่แน่ใจพนักงานสอบสวนนะครับ ครับ เจ้าหน้าที่จราจรมีทั้งเงินเดือนนะครับแล้วก็มีเบี้ยเลี้ยงด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนแบ่ง ค่าปรับจราจรด้วยถ้าตามระเบียบเลยนะ นะรายได้ก็หลายทางนะครับนี่ไม่เกี่ยวกับการบางพื้นที่นะครับนะบางพื้นที่บางกลุ่มบางคนนะครับเป็นด่านที่ไม่ถูกต้องก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับ ทุจริตด้วยอะไรด้วยเรื่องส่วนแบ่งค่าปรับไม่นำส่งบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะโอ้โห มหาศาลเลยประชาชนนะรับภาระทั้งน้ำมัน น้ำมันก็แพง นะภาษีก็ต้องจ่าย นะครับจ่ายที่อะไรทางอีก นะภาษีเรื่องใบขับขี่เรื่องทะเบียนรถนะพรบ โอ้โหทั้งนั้นนะ นะครับนะเต็มเม็ด นะตามระบบตอนนี้เก็บแล้วครับ นะครับ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่ถ้าผมเดินไปเนี่ย เอ่อรถที่เจ้าหน้าที่มาใช้ นะครับ ถ้าเราจะตรวจสอบเจ้าหน้าที่บ้างได้ไหม นะรถที่นำมาใช้นี่ก็น่าจะ ได้เสียภาษีทุกคันไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะผมยังไม่เดินไป นะครับ นะครับขอฝากนะครับให้ท่านผบ.ตร.นะครับ นะให้ ท่านพิจารณาหน่อยครับเพราะว่าประชาชนเดือดร้อนมากนะครับจุดตรวจนะตู้ยามหกสี่หนึ่ง เอ่อหกสี่หนึ่งใช่หกสี่หนึ่งนะครับปราสาทนะ เอ่อที่บอกว่าเป็น ศูนย์ศูนย์ปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามนะ นะครับ นะประชาชนร้องเรียนมาเยอะครับว่าตั้ง ตั้ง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 ทั้งวันนะนะเออคือคือตั้งทุกวันนะอย่างนี้ดีกว่าไม่เว้นเลย นะครับถูกร้องเรียนมาเยอะมาก นะครับ นะนี่ก็พอดีผมผ่านมานะวันนี้ฝนตกทั้งวันนะไม่นึกว่าจะได้นึกว่าจะตั้งอีกนะ เออนะฝนตกทั้งวันประชาชนเนี่ยโอ้นะ เสียทั้งภาษีจ่ายโอ้สารพัดเอาง่ายดีกว่าค่าครองชีพก็แพงรายได้ก็ ช่วงโควิดก็ทำมาหากินก็ลำบากภาษีก็ต้องจ่าย นะแล้วต่อทะเบียนรถรายปีต้องเสียทำต่อใบขับขี่ นะครับแล้วก็ต้องมาเตรียมเนี่ยครับตามเรียรายทางนะครับนะครับปรับจราจรโอเคมันเป็นความผิดนะแต่ช่วงวิกฤตเนี่ยมันเป็นความผิดเล็กน้อยนะครับก็ให้อำนาจตักเตือนได้นะให้อำนาจให้อำนาจพนักงานสอบสวนตักเตือนได้นะครับ นะไม่ใช่ว่าจะจับปรับอย่างเดียว นะครับ นะแล้วก็การเรียกรถเนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมเรียกรถมาเรียกรถมาจอดแล้วก็เดินให้ประชาชนเดินไปออกันไปเขียนใบสั่งรับใบสั่งนะอันนี้คือในขณะที่ผมไลฟ์สดนะ แต่เวลาอื่นไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ นะ เราก็เป็นแค่ประชาชนนะครับมาสอดส่องนะครับ นะสอดส่องเจ้าหน้าที่นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ในตู้ยามหกสี่หนึ่งนะครับ หกสี่หนึ่งเรื่องใบขับขี่นะครับเขา คำสั่งผบตรนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับถึงสิ้นเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับคือ ผ่อนปรนไม่ให้จับปรับนะที่เกี่ยวกับใบขับขี่นะครับเพราะว่าขนส่งเพิ่งเปิดนะและก็มีช่วงหนึ่งขนส่งปิดมามากกว่าหกเดือน นะครับก็ จะออกันนะครับฉะนั้นถ้าท่านใดถูกเจ้าหน้าที่จับปรับในเรื่องของใบขับขี่นะครับมา ค้นหาเอกสารคำสั่งนะไปแจ้งความดำเนินคดีได้เลย นะครับ นะโอเคนะครับส่วนอย่างอื่นก็เป็นพรบ นะครับพรบก็ เอ่อก็เหมือนที่ว่าแหละครับนะ ประชาชนก็ต้องต่อต้องจ่ายเนี่ยแหละครับแต่พรบเนี่ยน่าจะเป็นหน้าที่ของคนส่งเนาะ อืม นะครับแต่เจ้าหน้าที่มาตั้งใจเกินตั้งใจดูรถที่ไม่ได้ต่อภาษี นะมองแต่ป้ายวงกลมนะ แต่ถ้าให้ผมเดินไปดูป้ายวงกลมเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยรถสิบกว่าคันอยู่ข้างหลังบ้างไหม เออ นะโป๊ะแตกแน่นอนน่ะ นะครับ นะกฎหมายไม่ได้ว่าขอให้บังคับใช้ตามรัฐธรรมนูญให้เท่าเทียมกันนะไม่ใช่บังคับใช้ นะครับแต่ไม่เท่าเทียมกันนี่มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ นะครับผมโอเคนะครับฝากด้วยนะครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวยังไงมีด่านหน้าเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ครั้งหนึ่งครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ